คนกรุงเทพครับ อ้อนะฮะเหลาคนกรุงเทพเขามากินข้าวที่ร้านนี่นะฮะนี่ทางนี้นะครับ อ่ะ สรุปแล้วเอาจริงๆ FC อยากรู้มากเลยนะครับ เป็นคนที่ไหน เอาจริง ๆ เลยแบบ คนเนี่ย FC เขาอยู่น้องโบ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เขาเป็น
เรามาช่วยกันถามหน่อยดิ
พี่เป็นคนที่ไหนคะ
อืม
เอาจริงๆอยู่
เอาจริง ๆ เลยครับ เอาจริง ๆ เลย
จริงๆ ผมเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพโดยกำเนิดเลย
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
แถวคลองเตย
ฮะ
แต่ตอนนี้ไปไม่เจอแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
บางพลี
ฮะ
ย้ายไปอยู่แถวบางพลี
คนกรุงเทพจริงเหรอเนี่ย
แต่รู้ไหมว่าบางพลีเขาไปยังไงอะ
ไปยังไง
ผ่านไอ้ผ่านสำโรงอ่ะ
ฮะ
คนกรุงเทพเหรอโบใช่เหรอ
ใช่ปะเนี่ยรอเรือทำไมชัดจังของ
เออ
โอ้พี่กำเนิดที่กรุงเทพอ่ะ
ฮะ
พี่กำเนิดที่กรุงเทพพี่คลอดที่กล้วยน้ำไทยอ่ะ
เอาดีๆแบบ มันสำเนียงมันไม่น่าใช่นะ มันคนกรุงเทพจริงเหรอ
ไม่เกิดพี่ก็กรุงเทพผมคลอดกล้วยน้ำไทยตัว
คนกล้วยน้ำใจ
กล้วยน้ำไทยไปทางไหนคะจากร้านลุงโทนี่
ไปกล้วยน้ำไทยไปยังไง
จากร้านลุงโทนี่
จ้ะ
โอ้มันก็หลายซอยพอ จากลุงโทนี่ไปบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะเดี๋ยวบอกเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
ภาษาอีสานนะเมื่อกี้
ก็พูดได้แม่เป็นคน
แม่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนอีสาน
แม่เป็นคนอีสาน
ลูกครึ่ง
ที่ไหน
พ่อเป็นคนกรุงเทพ
พ่อเป็นคนกรุงเทพแม่เป็นคนที่ไหน
แม่คนอีสานเนี่ย
แล้วพี่เกิด
แม่คนจังหวัดไหน
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์
ใช่
แล้วเราเป็นคน
กรุงเทพ
กรุงเทพเกิดที่
คลอดกล้วยน้ำไทยอ่ะ
อยู่กล้วยน้ำ
ไม่เกิดผมก็กล้วยน้ำไทยอ่ะ
โอ้ยกูว่ามันไม่น่าใช่นะโบ
ไม่รอเรือมันชัดเจ๋ว
เอออยู่ที่ไหนนะไอ้บางอะไรนะอะไรนะ
บางพลี
โอ้
ตอนนี้ย้ายไปอยู่บางพลีแล้ว
แล้วไปอยู่ไหนต่อ
ยังว่าจะย้ายไปอยู่ลาดพร้าวแล้วเนี่ย
เลย
อย่างมะม่วงอะไรอย่างมะม่วง
มะม่วงมะม่วงก็สบายไง
สบาย
เดี๋ยวสบายมันภาษาเขมรไม่ใช่เหรอ
มะม่วงหิมพานต์ล่ะ มะม่วงหิมพานต์
เออ ไม่รู้เลยตัวนี้ไม่รู้
ไอ้จราบจราบ
ฮะจราบบ่จราบอ๋อไอ้จราบไอ้ไอ้คู่กายแก้วบ่
อ๋อ
ไม่เอาจริงเป็นคนกรุงเทพจริงๆเหรอครับ
คนกรุงเทพ
น้ำแข็ง ภาษาเขมรเนี่ย
ยังไม่ทันถามภาษาเขมรเลยบอกแล้ว
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อก๋วยเตี๋ยวภาษาเขมรมันสิมีอยู่เด้แต่คันบ้านเฮาเป็นเขมรบ้านเฮาเขาจะเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยวบ่
แต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสินะ
เตี้ยว
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เขาเอิ้นเป๊ปซี่มันเป็นภาษาฝรั่ง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ๋อใบตะเนิบ
อันนี้คนกรุงเทพเหรอ
คนกรุงเทพครับ
โอ้กูไม่อยากเสือเลย
อันนี้คือเรียนรู้มานิดหน่อยนะ เวลากลับไปเล่นบ้านแม่อะ
เออ
แม่ก็จะสอนว่าอันนี้เรียกอะไรผมก็จะถามแม่
อ๋อ แต่จริงๆแล้วเป็นคน
กัดสรอนะกัดสรอนะ
โอ้อันนี้โอ้สอบมือเนี่ยท่านี่ แม่ท่านี่
คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยบ่แม่นดอกเขมรนะครับปิดคลิปปิดคลิปว้า